สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็จะมาพูดถึงความโด่งดังของน้องธิดาลาวนะคะ โอ้โห น้องต้องดังแน่ๆเลยนะคะ เอ๊ะ อาจจะมีหลายคนถามยายเปียกว่า เอ้า ยายเปียก ก็น้องโด่งดังแล้วนะตอนนี้ ใช่ใช่ใช่นะคะ ตอนนี้น้องก็โด่งดังแล้วในระดับหนึ่ง แต่ที่ป้าเปียกบอกว่าน้องจะต้องดังแน่ๆนั้นก็คือว่าดัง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 มากยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ โด่งดังเป็น พลุแตกเหมือนที่เขาว่าพลุแตกยังดังไม่ไกลนะ โด่งดังเหมือนเสียงฟ้าคำราม <laughs> อุ้ยน่ากลัวไปไหมไม่นะคะ น้องจะต้องโด่งดังแน่ๆนะคะ เหมือนที่ป้าเปียกบอกนะคะ เพราะอะไรนะคะ โด่งดังไปทั่วโลกทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะทั่วไทยทั่วลาวนะคะ ทั่วสปป.ลาวแต่ทั่วโลกเลยละกันนะคะ ที่ป้าเปียกบอกว่าน้องจะโด่งดังแน่ๆก็คือหมายความว่าดังมากๆนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผลงานของน้องมีคุณภาพนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าห้องอัดใส่เสียงนะคะ ก็จะมีอาจารย์ภูศรีวิไลผู้ที่มีความละเอียดอ่อน ผู้ที่มีความสามารถแล้วก็เก็บรายละเอียด ให้เก็บตกตรงไหนซ่อมตรงนั้นตรงนี้ จนเป็นที่พอใจ ให้ได้มาตรฐานนะคะ และผลงานก็ต้องออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะ และไม่ใช่เฉพาะการใส่เสียงเพลงนะคะ การไป ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนะคะ ก็ต้องมีการแสดงด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเป็น ไปตามเนื้อหาของเพลงนะคะ แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ อันนั้นก็คือการแสดง น้องก็แสดงได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะได้รับบทไหนนะคะสำหรับน้องธิดาลาว ไม่ว่าน้องจะรับบทที่แบบว่าเป็นแม่หญิงเหมือนแม่หญิงเรียบร้อยสาวงาม อะไรแบบนี้นะคะ น้องก็ทำได้ดีมากๆเลย ต้องยอมรับเลยนะคะ หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าเป็นเช่นนี้แหละ เหมือนที่ยายเปียกว่านี่แหละนะคะ แล้วก็ เวลาที่น้องแสดงละครด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้มีละครมีหนังสั้นด้วยนะคะ ที่ ป้าเปียกก็ยังไม่ได้ดูนะ ที่ว่าหลอยอะค่ะหลอยรู้โลกรู้นั้นป้าเปียกยังไม่ได้ดูนะ จริงๆฉายหรือยัง ก็ไม่รู้นะอันนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาป้าก็ลุยงานเยอะมากจริงๆ แต่ก็ติดตามอยู่นะ ติดตามอยู่ว่าถ่ายมีถ่ายมิวสิกวิดีโอมีถ่ายละครนะคะและถ่ายหนังด้วยหนัง สำนึกรักบ้านเกิดนะคะที่ ตอนนี้ชื่อตอนว่ากตัญญูนะคะ กำลังถ่ายทำกันอยู่ควบคู่ไปกับถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะโอ้โห ทีมงานนี่สุดยอดมากแล้วทีมงานศรีวิไลนะคะครอบครัวศรีวิไลนำโดยอาจารย์ภูศรีวิไลนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสียงเพลงในห้องอัดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำวิดีโอมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครโอ้โหสุดยอดของการควบคุมดูแล ถึงแม้ว่ามันจะอยู่สนุกสนุกเฮฮาท่ามกลางเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็สนุกสนานนะคะ ดูเขาเวลาที่ถ่ายทำกันโอ้โห สนุกสนานเฮฮานะคะแต่กระนั้นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุกช็อตทุกตอน อาจารย์ภูศรีวิไลนะคะทั้งเป็นทั้งพ่อภูของน้องนี่แหละนะคะ ก็ต้องบอกว่าเนี้ยบต้องบอกว่าเนี้ยบมากนะคะต้องบอกว่าเก็บรายละเอียดได้แบบว่า ให้แบบมีมาตรฐานนี่แหละป้าเปียกจึงบอกว่าจะเป็นผลงานที่มีคุณภาพ เมื่อผลงานของน้องมีคุณภาพนะคะ ก็ต้องโด่งดังสิคะใช่ไหมคนก็อยากจะฟังเพลงเพราะอยากดูมิวสิกวิดีโอที่สวยงามแล้วก็อยากดูการแสดงของน้องป้าเปียกเชื่อว่านะไม่ว่าน้องจะรับบทไหน บทอะไรก็แล้วแต่น้องธิดาลาวจะต้องตีบทแตกแน่ๆเลยนะคะ คือเวลาที่น้องแสดงเป็นหญิงงามใช่ไหมคะเหมือนที่ป้าเปียกบอกนะคะแล้วก็น้องก็ทำได้ดีมากบทที่แสดงแบบเต้นรำฟ้อนรำแบบอะไรน้องก็ทำออกมาได้ดีและบทที่ไม่ต้องแสดง น้องก็ทำได้ดีมากนะคะ อะไรเหรอยายเปียกบทที่ไม่ต้องแสดงอ่ะก็คือบทธรรมชาติของน้องนะคะธรรมชาติที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ใช่เวลาที่ถ่ายมิวสิกถ่ายละครหรือเข้าห้องอัดใส่เสียงเพลงอะไรคือไม่ใช่เวลาทำงานว่างั้นเถอะน้องก็จะอยู่แบบธรรมชาติเนาะมีช่องต่างๆช่องที่อยู่ใกล้ชิดที่แน่ๆก็คืออาจารย์ภูศรีวิไลนะคะแล้วก็แม่พึ่งนะคะแล้วก็คุณยายอรุณช่องที่อยู่ใกล้ๆรอบๆตัวน้องแล้วก็พี่ๆสามสาวศรีวิไลพี่ปรารถนาพี่ไอซ์นั่นแหละนะคะแล้วก็ มีพี่ใหญ่ที่เขาเรียกกันนะเนาะก็มีช่องนะคะมีช่องทุกคนนะคะมีช่องหลายๆช่องที่ ถ่ายกันมาหลายๆมุมนะคะแต่ป้าเปียกก็ไปดูบ้างช่องนั้นช่องนี้เลาะดูแล้วก็ช่องของน้องนะคะตอนนี้ป้าเปียกก็ติดตามช่องของน้องแล้วนะคะ ธิดาลาวศรีวิไลนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกด love กดอะไรให้น้องอยู่นะคะแล้วช่องหลักๆที่ดูและจะรู้ในรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงก็อาจารย์ภูศรีวิไลนะคะช่องภูศรีวิไล จะเล่านี่แหละนะคะเพราะเพื่อนก็ จะบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆเล่าเรื่องอะไรนี่อาจารย์ภู <laughs> ขนาด ป้าเปียกเห็น คลิปหนึ่งของอาจารย์ภูนะเขาบอกว่าขึ้นหัวข้อแคปชั่นบอกว่า เขียนบทเองถ่ายเองอะไรเองแล้วก็ขำเองแล้วก็หัวเราะไม่หยุดเลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรอยากหัวเราะด้วยเลยเนี่ยอยาก จะรู้ว่าหัวเราะอะไรทำไมหัวคักหัวแน่แท้นะ พ่นก็บอกว่า รอดู ฉายวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับกตัญญูนะคะทางกลุ่มปิดเพื่อนว่าอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนี้ป้าเปียกก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะกลุ่มปิดของเพื่อนนะคะ จริงๆแล้วป้าเปียกยังไม่เคยเข้ากลุ่มปิดที่ไหนเลยแหละไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนที่เราเคยชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เคยติดตามดูผลงานป้าเปียกก็ยังไม่เคยเข้าไปในกลุ่มฮักไหนเลยนะแล้วก็ยังไม่เคยเข้ากลุ่มปิดของ ช่องไหนหรือของทีมไหนของ เรียกว่าอะไรอ่ะ กลุ่มไหนว่างั้นเถอะ <laughs> ก็มีแต่ช่องกลุ่มปิดของค่ายศรีวิไลนี่แหละที่ป้าเปียกอยากจะเข้านะคะ เข้าไปดูเข้าไปชมนะคะกลุ่มอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากเข้านะแต่ป้าเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดู ในช่วงที่เพื่อน แสดงดึกๆใช่ไหมคะ บางทีป้าก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะที่ยังไม่ได้เข้านะคะที่แน่ๆคือยังไม่ค่อยมีเวลานะคะที่จะได้นั่งดูหนังดูละครว่างั้นเถอะป้าก็ทำงานเยอะใช่ไหมแต่ตอนนี้ป้าก็มาติดหนึบอยู่กับน้องธิดาลาวนะคะติดหนึบอยู่กับน้องธิดาลาวอยากติดตามน้องอยากตามชมตามเชียร์อยากจะดูป้าเปียกก็จะหาทางเข้าไปที่กลุ่มปิดแล้วก็ไปดูหนัง กตัญญูนะคะ กับพี่น้องลูกๆหลานๆให้ได้เลยแล้วก็คงจะหัวเราะ ป้าเปียกบอกคุยกับคุณลุงอ่อนจันทร์คุณลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพินเนาะ ป้าเปียกบอกว่าคุณลุงถ้าสมมติว่าเพิ่นไปฉายในโรง หัวขนาดนี้นี่ขนาดเพิ่นเป็นผู้สร้างเองถ่ายเองหัวขนาดนี้เฮาไปเบิ่งสิบ่หัวท้องคดท้องแข็งมันสิเป็นตะไปหัวใส่กันอยู่บ่ล่ะ <laughs> อยู่ในโรง <laughs> เอ้ยเนาะก็คงน่าสนุกมากเลยแต่นี่เราจะดูที่กลุ่มปิดใช่ไหมเราก็จะดูที่บ้านของเราหัวเราะงอหายกันสองคนตายายนี่แหละยายเปียกกับคุณลุงนะคะคงจะมีโมเมนต์ดีๆคงจะมีความน่ารักโปรยเสน่ห์ออกมาให้เราได้ชื่นชมกันแหละนะสำหรับน้องธิดาลาวนะคะแล้วก็ทีมงานของเพื่อนทีมงานศรีวิไลทุกๆคนนะคะก็ล้วนแต่มีความสามารถของตัวเองแต่ณคลิปนี้ป้าเปียกก็อยากจะมาพูดถึงน้องธิดาลาวนะคะว่าน้องจะต้องโด่งดังแน่ๆเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างคือแสดงได้ทุกบทหลายบทบาทไม่ใช่ทุกบทบาทเนาะแสดงได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทการเป็นนักร้อง ร้องเพลงไพเราะ แล้วก็การเป็นนักแสดงน้องก็ได้เป็นศิลปินแล้วก็เป็น ซุปเปอร์สตาร์ <laughs> เป็นดาราเป็นนักแสดงนะคะแล้วก็เป็นนักร้องโอ้โหครบหมดเลยนะน้องธิดาลาวคนเก่งนะคะ ธิดาลาวหรืออีหลาน้อย หรืออีหลาลิงน้อยของพ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนั่นแหละนะคะ ยังไงก็ ติดตามชมตามเชียร์ตามดูการไปทำงานการถ่ายอะไรต่างๆ ในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นถ่าย music ถ่ายละครถ่ายอะไร เราก็จะตามชมตามเชียร์ก็คือตามชมอยู่แล้วล่ะ รู้ว่าเพื่อนไปทำอะไรอยู่ที่ไหนในแต่ละวันนะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่า ดังแน่ๆสำหรับน้องธิดาลาวนะคะ ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเปียกก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไปติดตามข่าวคราวของน้องแล้วก็เอามาเมาส์มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ